นี่พี่น้องเอ้ย ราดลงไป สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่โซนของผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผม มาม้างกะโหลกหมู เอาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม มันมีหยังอยู่ข้างในเนี่ยมาเบิ่งกัน นี่พี่น้องเอ้ย ปื๊ดบาดนี้ คักบ่บาดนี้ เอา หม่องแซ่บๆมันอยู่พี้เด้ ได้กับซีฟู้ดเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง โอ้ หลุดเลยว่ะ ว่าสิใส่หม่องแซ่บๆอยู่ หยัง บ่เป็นหยัง เอาลงซะก่อน มันอาจสิใหญ่โพด อื้อหือ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยหม่องแซ่บๆบัดนี้ อื้อหือ ใส่เลย ฮาดลงไปจั่งซี้เลยพี่น้อง อืม เปื่อยๆเลย ซอยคานี่โลดนี่ <laughs> ซอยคานี่เด้อ อืม อันนี้เป็นเป็นส่วนลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลิ้นหมู เสียบเสียบ ฮาดลงไปโลด ฟึบ อืม อืม เต็มเต็ม เนื้อหลายแฮงครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แบบตุ๋นจนเปื่อยแฮงให้ดีมั้ยเนี่ย อืม ฮาด หันหาหม้องยก ดูดัง อืม ดูเดา <laughs> ดูดัง อืม ตรงไหนพี่น้อง บักใหญ่ๆเด้ มาหม้องแซ่บๆบัด พวงแก้ม ฮาดลงไปครับผม ฮาดลงไป สุดยอดเลย ตั้งชูเลย <laughs> เนื้อแบบเป็นก้อนนะครับผม นี่พี่น้องเนื้อ อืม ว่าง สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรใหม่ห่านลงไปเลยพี่น้อง อ่าลงไป เสียบๆมามาเสียบๆลงอาหารลงไปเลย สุดยอดดี อันนี้แบบเดี๋ยวตะพักมักไผมักมันเลยพี่น้องเด้อ อืม มึงเนี่ยเนื้อลิ้นก็คักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับจ่าบอลจังซี่ <laughs> แบบใหม่แบบใหม่พี่น้อง อืมหาดเลยครับผม หาดให้มันไหลลงเลยอืม ไหลลงแซ่บตัวบัดนี้ อืม ถ้วยน้ำจิ้มใหญ่ พาพี่น้องมาแซ่บๆเลยครับผม เมนูใดแซ่บๆจ่าบอลจัดมาสู่พี่น้องเบิ่ง อืมเพื่อสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน อืม คือมักแต่บ่แบบ มักแบบนี้นะพี่น้องมันแซ่บๆเนาะหาดลงไปเลย อืม เป็นไง แซ่บๆมัน อื้อหือ คือมักแท้แนวนี่ มักดูดดัง <laughs> ดูดดัง ดูดดัง อ่า ลงไป อืม อืม เปลี่ยนมาเนาะ เปลี่ยนมาเนาะ บึบ อืม อ่า เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พอได้แซ่บได้นัวนำกันอยู่ดอกพี่น้อง กับจ่าบอลนั่นล่ะ ตุ๋นหัวหมู ดูดดังก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ แซ่บ เนื้อหลายพร้อมนะพี่น้อง ใส่กับซีฟู้ดแห้งคัก เอาคลิปนี้จ่าบอลเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินเมนูใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม